สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับและก็อยู่ในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Minecraft คนป่าเข้าเมืองนั่นเองนะครับผมตบมือ วันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาเล่นในมินิเกมที่มีชื่อว่า Just Build นะครับหรือ Build Battle นั่นเองนะครับผมไปไม่พูดมากไปเริ่มชมเริ่มเล่นกันเลยเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นแบบโซโล่แล้วกันนะครับผมดูซิว่าฝีมือในการสร้างของผมเนี่ยมันจะสู้ใครได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งบอกเลยว่าผมผ่านโปรเจกต์Minecraft 3อย่าง3นาทีมาแล้วนะครับผมซึ่งก็ตามสภาพอ่ะมันก็ไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ ช่วยแวบเลือกโจทย์กันเลย มีวัว มี cow garden ocean life เอาวัวแล้วกัน น้องวัวน่ารักดีเดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้ เป็นโจทย์ของ clock นาฬิกานะครับโอเค มา เริ่มสร้างกันเลย โอเคได้แล้วแค่เลือกของเนี่ยก็จะหมดเวลาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าฝีมือเราเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนครับท่านผู้ชม เราก็จะสร้างมาอย่างนี้อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราจะทำเป็นเหมือนคล้ายๆแบบหอนาฬิกานะครับ ทำเป็น อันนี้ด้านในแล้วกัน เหล็กมันกลมไหมเนี่ยผมว่าอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบ ไม่ใช่อะไรหรอกกูแถไปงั้นแหละ ชึบโอเค ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมน่าจะได้อยู่หรอกมั้ง7วิสุดท้ายโอเคประมาณนี้แหละ อ่ะไม่รู้ว่า สวย <laughs> ทำไมมันดูแปลกๆจังเลยวะมา คนแรก วางอะไรเนี่ยทำอะไรวะเนี่ยมันตรงโจทย์ไหมเนี่ยเอาให้โอเคแล้วกันอย่างน้อยเขาก็สร้างอ่ะ โอ้โหอันนี้มาเป็นแบบว่า นาฬิกาแบบ 2D ก็โอเคให้โอเคแล้วกัน ของเรามาแล้วครับของเรามาเป็นนาฬิกาเรือนดูซิจะได้คะแนนเท่าไหร่ โอ้โหดูจากคะแนนในมือเพื่อนเรา ไม่ค่อยทำไมไม่ค่อยน่าไอ้นี่เท่าไหร่วะ ต้องมาลุ้นแล้วล่ะฮะว่าเราจะได้กี่คะแนนอันนี้คือ เป็นนาฬิกาโหนาฬิกาเรือนเหมือนกัน ให้กูดแล้วกันแต่มัน อ๋อมันมีนาฬิกาหลายแบบอยู่นี่ว่า อันนี้มาเป็น เฮ้ย Titan Clockman ครับท่านผู้ชมโอ้โห มาแบบยิ่งใหญ่มากคนนี้เป็นอ๋อนาฬิกาทรายอ่ะ โอเคให้กูดให้กูดแล้วกัน สวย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 ทุยสวยอยู่สวยอยู่อันนี้คือโอ้โหสร้างไม่เสร็จเหมือนกันครับ ถ้าสร้างเสร็จเขาก็น่าจะสวยอยู่นะอุ้ยฝั่งข้างหน้าอู้ข้างหน้าสวย โอ้ให้กูดให้กูดแต่ข้างหลังไม่เสร็จอะถ้าข้างหลังเสร็จก็น่าจะ ให้คะแนนสูงกว่านี้อยู่ฮะ อันนี้ก็คือเป็นนาฬิกาแบบ 2D แน่นอนครับแต่อุ้ยแต่ก็เหมือนอยู่นะ สวยอยู่ หมดแล้วครับมาดูผลกันว่าได้เท่าไหร่ของเราได้24โอ้ได้ที่3ครับท่านผู้ชมโอเคได้อยู่ได้อยู่ฮะได้อยู่ที่3ก็ยังดีโอเคไปเกมต่อไปกันเลยดูสิจะได้สร้างเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับท่านผู้ชมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับลงเลยเหมือนเป็นแบบของชาติทหารอะไรเงี้ยเราต้องเอาสีขาวๆหน่อย ทำเป็นใบพัดด้วยอ่าฮะ ระวางอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็วางอย่างนี้อย่างนี้โอเค มันลำเล็กไปไหมเนี่ย แต่ก็ได้อยู่หรอกมา ลองสร้างดูก่อน เราจะทำเป็นลายด้วยฮะแบ่งเป็นแบบสีเข้มสีอ่อนอะไรเงี้ย เหลือ2 นาทีอุ้ยทำไมมันไวจังวะฝั่งนี้เอาเป็นประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวด้านบนเราจะคลุมด้วย นี่หมดเลย เหลือ1 นาทีโอ้ทำไมมันไวจังวะสร้าง5 นาทีมันน่าจะไวไปเดี๋ยวรอบหน้าเอาเป็นแบบเยอะกว่านี้แล้วกันน่าจะได้อยู่ น่าจะประมาณนี้ฮะ สร้างได้ประมาณนี้จริงๆมีทำที่นั่งคนขับด้วยดีกว่าทำประตูด้วย จะทันไหมเนี่ย ผมว่าไม่ทันว่ะ หาประตูไม่เจอเนี่ยประตูอยู่ไหนเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ ด้านในด้านใน เข้าไปโอเค ด้านในจะมีที่นั่งคนขับอยู่แล้วก็มีปั๊บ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 โอเค ได้อยู่ได้อยู่ฮะ มันมีประตูอันอื่นไหมอ่ะเอานี้ให้เขาเผื่อเขาอยากเข้า โอเคน่าจะประมาณนี้แหละ อ่ะกูทำบันไดให้ด้วยอ่ะตรงนี้อ่ะทางเข้าง่ายๆ อ้าวไอ้เขาไปวางทำไมเนี่ยโอ้โหแม่ไม่ทัน อันนี้คืออ๋อเป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์ครับ โอเคให้ โอเคแล้วกันอันนี้มาเป็น เฮลิคอปเตอร์แต่ว่าสร้างไม่เสร็จครับให้โอเคแล้วกันเขายังสร้างไม่เสร็จเลย เนี่ยหลังคายังเปิดประทุนอยู่เลยเนี่ย เอ้ย อันนี้มาเป็น Skibidi Toilet แต่ว่าเขาโจทย์คือเฮลิคอปเตอร์แต่มึงสร้างอะไรมาเนี่ย อ๋อมีใบพัดอยู่ตรงนี้โอเคเฮ้ย อันนี้ให้ great แล้วกันโอเค เมื่อกี้ไม่เห็นใบพัดเมื่อกี้โอเคได้อยู่ได้อยู่สวยอยู่สวยอยู่ เฮ้ยอันนี้ก็มาแนวแบบว่า เฮ้ยเท่ว่ะเออว่ะลืมสร้างข้างล่างเลย เราสร้างแต่ข้างบนไงฐานข้างล่างเราไม่ได้สร้าง แต่เขาสวยอยู่นะให้เกรดแล้วกันสวยสวย ของเรามาแล้วฮะ ของเราก็คืออันนี้แหละเข้าได้เข้าได้ จะเข้าก็เข้าได้นะอันนี้ของเราแต่ว่าเราลืมสร้างข้างล่างอ่ะเห็นคนเมื่อกี้เขาสร้างก็เลยลืมนึกถึงไปเลยอันนี้วางผิดนะครับอย่าใส่ใจนะครับเฮ้ย อันนี้เจ๋ง คือลำเขาเล็กอะแต่เขาแบบว่ารายละเอียดแบบ เฮ้ยชอบชอบชอบ ให้เกรดเลย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาให้ love เลยดีกว่าชอบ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  มันลำเล็กอะแต่ว่ารายละเอียดมันดูแบบ เยอะแยะไปหมดอันนี้ก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าอะไรไม่รู้เรื่องนี่เยอะไปหมด โอเคสรุปคะแนนครับเราได้27คะแนนดูสิว่าเราได้ลำดับที่เท่าไหร่ โอ้ยที่3อยู่โอ้ยที่3อีกแล้ว โอเค ได้อยู่ได้อยู่ที่3ก็ได้อยู่เราจะได้โจทย์เป็น แตงโมครับ watermelon มา นี่หุ้ยเนื้อแบบนี้สวยอ่ะ สวยสวยสวย มีความคล้ายด้วย เหลือ3นาทีเฮ้ยมันไวจังวะ5นาทีจริงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราสร้างเรียบๆไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อถ้าเวลามันเหลือเราเอามาทำเป็นแบบคล้ายๆรอยกัดด้วยก็ได้ เนี่ยใส่เม็ดแตงโมเข้าไปเราไม่ต้องใส่เยอะครับเผื่อคนโหวตเขา ให้คะแนนเผื่อแบบว่าเม็ดแตงโมเยอะเกินหักคะแนนอะไรอย่างเงี้ย เหลือ30วินาทีโอ้โห เวลาผ่านไปไวมากโอเค น่าจะได้ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็ได้อยู่หรอก เศษแตงโมไปด้วย โอเคได้ประมาณนี้กูจะสร้างทำไมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย อันนี้มาเป็นแบบ 2D ครับท่านผู้ชม โอเคให้โอ้โหเม็ดแตงโมสีทองด้วยให้กูดให้กูดแล้วกัน อันนี้คือยังไม่ผ่าด้านในนะครับโอ้โหด้านในไม่มีด้วยโอ้โหด้านในน่าจะโดนหนอนเจาะไปนะครับผมโอ้โหมันมีนี่ไงมันมีรอยรั่วไงน่าจะมีแมลงเข้าไปเจาะกินเนื้อด้านในหมดนะฮะเนี่ยจินตนาการกูสูงส่งจริง ของเราอันนี้ของเราฮะ จะสร้างอันนี้ทำไมไม่เข้าใจ ของผมครับอันนี้ของผมฮะของผมมันกินไปแล้วไงครึ่งหนึ่งซีกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ของผมฮะของผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคะแนนเสียงทุกๆคะแนนนะครับ อันนี้มาเป็นแบบว่า แนว 2D ให้ เอ้ย ฟรีด้วยโอเคผมชอบของฟรีครับโอเคให้กูดเลยฮะชอบของฟรีชอบของฟรีทีแรกจะให้โอเคแล้วนะแต่เห็นของฟรีอะไรเงี้ยโอเคชอบชอบ อันนี้มาเป็นแตงโมแบบ คล้ายๆกัน แต่ว่าไม่มีเม็ดเฮ้ยผมชอบว่ะ นี่ให้กูดเลยนี่เห็นไหมคะแนนแบบว่าถ้ามันไม่แบบว่าถ้าเม็ดเยอะเกินไปก็แบบไม่อร่อยอะไรเงี้ยผมชอบผมชอบให้กูดเลยฮะแตงโมไม่มีเม็ดผมชอบ <laughs> มันเป็นการให้คะแนนโหวตยังไงวะเนี่ยโอ้อันนี้เขาสร้างเยอะอ่ะ เขาสร้างเยอะว่ะเขามีเวลาทำได้ไงวะเนี่ย โอ้อันนี้ก็เหมือนเป็นแตงโมใน Minecraft นี่แหละฮะแต่แบบเป็นแนว 2D ใช่ไหมแตงโม Minecraft ก็ 2D นี่หว่า โอ้ยอย่างนี้เลย ให้กูดแล้วกันโอ้ยให้เกรดแล้วกันสวยสวยสวยอันนี้มาเป็นลูกเล็กมินิมอลครับโอเคให้กูดแล้วกัน เป็นแบบแนวเล็กๆกินง่ายหน่อย หมดแล้วครับมาดูผลโหวต มาดูผลคะแนนทั้งหมดกันดีกว่า เราจะติดอันดับหรือเปล่า โอ้โหที่3อีกแล้วทำไมวะ โอ้โหที่3 3เกมรวดครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้เล่น มินิเกมอะไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ